สวัสดีครับอ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอห์นประจำวันที่ 27 ตุลาคม พระธรรม เยเรมีย์บทที่ 12 13 14 และพระธรรม 2 ทิโมธีบทที่ 1 ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม เยเรมีย์บทที่ 12 เยเรมีย์ร้องทุกข์ต่อพระเจ้าข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ทรงชอบธรรมเมื่อข้าพระองค์สู้คดีกับพระองค์แต่ข้าพระองค์ยังทูลเสนอมูลคดีต่อพระองค์ทำไมทางของคนอธรรมจึงเจริญขึ้นทำไมทุกคน ที่ถูกทรยศก็อยู่เย็นเป็นสุขพระองค์ทรงปลูกเขาทั้งหลายและเขาก็หยั่งรากลงพวกเขางอกงามขึ้นและเกิดผลพระองค์ทรงอยู่ใกล้ที่ปากของเขา แต่ไกลจากใจของเขาข้าแต่พระยาเวห์แต่พระองค์ทรงรู้จักข้าพระองค์พระองค์ทรงเห็นข้าพระองค์และทรงทดลองความคิดของข้าพระองค์ที่มีต่อพระองค์ขอทรงฉุดพวกเขาออกมาเหมือนแกะสำหรับการฆ่าและแยกเขาไว้ต่างหากเพื่อวันประหารแผ่นดินนี้จะไว้ทุกข์นานเท่าใดและผักหญ้าตามท้องนาทุกแห่งจะเหี่ยวแห้งไปนานเท่าใดเพราะความอธรรมของผู้ ที่อาศัยอยู่ในนั้น สัตว์และนกก็ถูกกวาดไปสิ้นเพราะเขาว่าพระองค์จะไม่ทอดพระเนตรบั้นปลายของเราทั้งหลายพระเจ้าทรงตอบ เยเรมีย์ถ้าเราวิ่งแข่งกับมนุษย์และเขาจะทำให้เจ้าเหนื่อยเจ้าจะแข่งกับม้าได้อย่างไร และถ้าเจ้ายังล้มลงในแผ่นดินที่ปลอดภัยเจ้าจะทำอย่างไรในดงลุ่มแม่น้ำจอร์แดนเพราะว่าแม้นพี่น้องของเจ้าและเชื้อสายของบิดาเจ้าก็ได้ทำการทรยศต่อเจ้าเขายังร้องไล่ตามเจ้าไปอย่างเต็มเสียงแม้นว่าเขาพูดถ้อยคำอย่างดีกับเจ้าก็อย่าเชื่อเขาเลยเราได้ละทิ้งนิเวศของเราเราได้เหวี่ยงมรดกของเราทิ้งเราได้มอบผู้เป็นที่รักแห่งจิตใจของเราไว้ในมือของศัตรูของเธอมรดกของเราได้กลายเป็นเหมือนสิงห์ป่าสำหรับเราเขาตะเบงเสียงใส่เราเพราะฉะนั้นเราจึงเกลียดเขาสำหรับเราแล้วมรดกของเราเป็นเหมือนถ้ำของหมาในหรือ ฝูงนกกินเหยื่อรุมล้อมมันอยู่หรือไปเถอะไปรวบรวมสัตว์ป่าในท้องทุ่งทั้งสิ้นพาพวกมันมาหากินเสียผู้เลี้ยงแกะเป็นอันมากได้ทำลายสวนองุ่นของเราเขาทั้งหลายได้เหยียบย่ำสวนของเราเขาได้ทำให้ส่วนที่เราพอใจกลายเป็นถิ่นทุรกันดารที่ร้างเปล่าเขาทำสวนของเราให้ร้างเปล่าที่ร้างเปล่านั้นก็คร่ำครวญต่อเราแผ่นดินทั้งสิ้นก็ถูกทิ้งให้ร้างเปล่าแต่ไม่มีใครเอาใจใส่ในเรื่องนั้นผู้ทำลายร้างได้มาบนบรรดาที่โล่งสูงโล่งในถิ่นทุรกันดารเพราะว่าพระแสงของพระยาเวห์ทำลายจากปลายแผ่นดินข้างนี้ไปอีกปลายข้างหนึ่ง ไม่มีสวัสดิภาพแก่มนุษย์คนใดเลยเขาทั้งหลายหว่านข้าวสาลีแต่ได้เกี่ยวหนามเขาทำให้ตัวเหน็ดเหนื่อยแต่ไม่ได้ทำกำไรอะไรเจ้าทั้งหลายจงอับอายด้วยผลแห่งการเกี่ยวของเจ้าด้วยเหตุพระพิโรธร้อนแรงของพระยาเวห์พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าเกี่ยวกับเพื่อนบ้านชั่วช้าของเราผู้ได้แตะต้องมรดกสืบทอดซึ่งเราได้ให้แก่อิสราเอลประชากรของเรานั้น นี่เนี่ยเราจะถอนเขาทั้งหลายขึ้นจากแผ่นดินของเขาและเราจะถอนเชื้อสายยูดาห์จากท่ามกลางพวกเขาและหลังจากเราได้ถอนเขาขึ้นแล้วเราจะกลับให้มีความเมตตาต่อเขาอีกและเราจะนำเขาแต่ละคนมายังมรดกของตนเลี้ยงแผ่นดินของตน ถ้าเขาทั้งหลายอุตส่าห์ศึกษาทางแห่งประชากรของเราคือปฏิเสธในนามของเราว่าพระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดอย่างที่เขาได้สอนประชากรของเราให้ปริญาณโดยพระบาอัลแล้วเขาจะได้รับการสร้างขึ้นไว้ท่ามกลางประชากรของเราแต่ถ้าพวกเขาไม่ฟังเราก็จะถอนชนชาตินั้นออกและทำลายเขา จนสิ้น พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละเยเรมีย์บทที่13ผ้าป่านคาดเอวพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าดังนี้ว่าจงไปซื้อผ้าป่านคาดเอวมาผืนหนึ่งคาดเอวของเจ้าไว้และอย่าจุ่มน้ำข้าพเจ้าจึงซื้อผ้าคาดเอวผืนหนึ่งตามพระวจนะของพระยาเวห์และคาดเอวของข้าพเจ้าไว้และพระวจนะของพระยาเวห์มาถึงข้าพเจ้าครั้งที่สองว่าจงเอาผ้าคาดเอวซึ่งเจ้าได้ซื้อมานั้นและคาดอยู่ที่เอวของเจ้าลุกขึ้นไปยังแม่น้ำยูเฟรติสและซ่อนผ้านั้นไว้ใต้ซอกหินแห่งหนึ่งข้าพเจ้าก็ไปและซ่อนผ้านั้นไว้ข้างแม่น้ำยูเฟรติสดังที่พระยาเวห์ทรงบัญชาข้าพเจ้าต่อมาอีกหลายวันพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าจงลุกขึ้นไปยังแม่น้ำยูเฟรติสและเอาผ้าคาดเอวซึ่งเราได้สั่งเจ้าไว้ให้ซ่อนนั้นมาเสียจากที่นั่นแล้วข้าพเจ้าก็ไปที่แม่น้ำยูเฟรติสและขุดเอาผ้าคาดเอวมาจากที่ซึ่งข้าพเจ้าได้ซ่อนไว้นี่เนี่ยผ้าคาดเอวนั้นเสียหมดจะใช้การอะไรก็ไม่ได้แล้วพระวจนะของพระยาเวห์ก็ยังมาข้าพเจ้าว่าพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าเราจะทำลายความทะนงของยูดาห์และความทะนงใจใหญ่หลวงของเยรูซาเล็มเสียอย่างนี้แหละ คือชนชาติที่ชั่วร้ายนี้ผู้ปฏิเสธไม่ฟังถ้อยคำของเราผู้ดื้อที่ทำตามใจของตนเองและได้ติดตามพระอื่นๆไปเพื่อจะปรนนิบัติและนมัสการพระเหล่านั้นจะเป็นเหมือนผ้าคาดเอวนี้ซึ่งใช้การอะไร ก็ไม่ได้ เพราะผ้าคาดเอวติดอยู่ที่เอวของมนุษย์ฉันใดเราก็ได้ทำให้ประชาชนทั้งสิ้นของอิสราเอลและประชาชนทั้งสิ้นของยูดาห์ติดอยู่กับเราฉันนั้นพระยาเวห์ตรัสดังนี้เพื่อเขาทั้งหลายจะเป็นประชากรชื่อเสียงคำสรรเสริญและความภูมิใจของเราแต่พวกเขาก็ไม่ฟัง สัญลักษณ์ของไหเหล้า ฉะนั้นเจ้าจงกล่าวถ้อยคำนี้แก่พวกเขาพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่าเหล้าองุ่นจะเต็มไหทุกลูกและเขาทั้งหลายจะพูดกับเจ้าว่าเราไม่รู้หรือว่าเหล้าองุ่นจะต้องเต็มไหทุกลูกแล้วเจ้าจงพูดกับพวกเขาว่าพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่านี่แน่เราจะให้ชาวแผ่นดินนี้ทั้งสิ้นเต็มไปด้วยความมึนเมาคือกษัตริย์ทั้งหลายผู้ประทับบนบัลลังก์ของดาวิดผู้ปุโรหิตผู้เผยพระวจนะและชาวกรุงเยรูซาเล็มทั้งสิ้นและพระยาเวห์ตรัสว่าเราจะเหวี่ยงพวกเขาให้ชนกันพวกพ่อกับลูกเราจะไม่สงสารหรือไว้ชีวิตหรือมีความเมตตาที่จะไม่ทำลายเขาคำเตือนว่าจะต้องเป็นเชลย จงฟังและตั้งใจฟังอย่ายโสไปเลยเพราะพระยาเวห์ได้ตรัสแล้วจงถวายพระสิริแด่พระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าทั้งหลายก่อนที่พระองค์จะทรงนำความมืดมาก่อนที่เท้าของเจ้าจะสะดุดบนภูเขาที่มีแสงสลัวและขณะเมื่อพวกเจ้ามองหาความสว่างพระองค์ทรงกลับให้ความมืดคลุ้มและทรงทำให้เป็นความมืดทึบแต่ถ้าพวกเจ้าไม่ฟังจิตใจของข้าพเจ้าก็ร้องไห้ในที่ลับเพราะความหยิ่งของเจ้าตาของข้าพเจ้าก็จะร้องไห้อย่างหนักและมีน้ำตาอาบหน้า เพราะฝูงแกะของพระยาเวห์ถูกต้อนไปเป็นเชลยจงกล่าวแก่กษัตริย์และพระชนนีว่าขอประทับณที่ต่ำเพราะว่ามงกุฎอันงดงามของพระองค์ได้หล่นจากพระเศียรของพระองค์แล้ว เมืองต่างๆทางทิศใต้ก็ถูกปิดโดยไม่มีใครจะเปิดได้ยูดาห์ทั้งหมดถูกกวาดไปเป็นเชลยแล้วถูกกวาดไปเป็นเชลยจนหมดสิ้นจงเงยหน้าของเจ้าขึ้นดูเขาเหล่านั้น ที่มาจากทิศเหนือฝูงแกะได้มอบไว้ให้แก่เจ้านั้นอยู่ที่ไหนคือฝูงแกะที่งดงามของเจ้านั่นแหละเจ้าจะว่าอย่างไรเมื่อเขาตั้งคนเหล่านั้นผู้ซึ่งตัวเจ้าเองได้สอนให้เป็นมิตรกับเจ้าไว้เป็นประมุขของเจ้าความเจ็บปวด จะไม่เข้าครอบงำเจ้าอย่างความเจ็บปวดของผู้หญิงที่กำลังคลอดบุตรหรือและถ้าเจ้าพูดในใจของเจ้าว่าทำไมสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับข้าเพราะความผิดบาปอันมากมายของเจ้าเสื้อคลุมของเจ้าจึงต้องถูกถลกขึ้นและเจ้าจึงถูกข่มขืนคนคูชเปลี่ยนสีผิวของตนเองหรือเสือดาวเปลี่ยนลายของมันได้หรือถ้าได้แล้วพวกเจ้าที่เคยชินต่อการทำความชั่วจึงจะมาทำความดีได้เราจะกระจายพวกเขาไปเหมือนแกลบที่ถูกลมจากถิ่นทุรกันดารพัดไปนี่เป็นส่วนของเจ้าเป็นส่วนของที่เราได้ตวงออกให้แก่เจ้าพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละเพราะเจ้าได้ลืมเราเสียและไว้วางใจในการมุสา ฉะนั้นเราเองจะถลกเสื้อคลุมของเจ้ามาปกหน้าเจ้าคือให้เห็นความอับอายขายหน้าของเจ้าเราได้เห็นกันที่น่าสะอิดสะเอียนการล่วงประเวณีความกำหนัดโหยหาและการเล่นชู้ด้วยตัณหาของเจ้าบนเนินเขาทั้งหลายในทุ่งนาโอ้เยรูซาเล็มเอ๋ย วิบัติแก่เจ้าอีกนานสักเท่าใดเจ้าจึงจะยอมทำตนให้สะอาดได้เยเรมีย์บทที่14ความแห้งแล้งอย่างยิ่งพระวจนะของพระยาเวห์มาถึงเยเรมีย์เกี่ยวกับความแห้งแล้งว่ายูดาห์ไว้ทุกข์และประตูเมืองทั้งหลายของเธอก็อ่อนกำลังลงประชาชนของเธอก็คร่ำครวญอยู่บนแผ่นดินและเสียงร้องของเยรูซาเล็มก็ดังขึ้น ผู้เจ้านายของเธอสั่งคนใช้ให้ไปตักน้ำพวกเขาไปยังที่ขังน้ำเห็นว่าไม่มีน้ำเขาก็กลับมาด้วยภาชนะเปล่าเขาอับอายและขายหน้าจึงคลุมศีรษะเสีย เพราะเรื่องแผ่นดินที่แตกระแหงเนื่องจากไม่มีฝนตกบนแผ่นดินพวกชาวนาก็อับอายจึงคลุมศีรษะเสียแม้กวางตัวเมียที่อยู่ในท้องทุ่งก็ละทิ้งลูกที่ตกใหม่เสียเพราะว่าไม่มีหญ้า ลาป่ายืนอยู่บนที่สูงโล่งมันหอบเหมือนกับหมาป่าตาของมันก็มืดมัวเพราะไม่มีพืชผักแม้ว่าความผิดบาปของข้าพระองค์ทั้งหลายก็เป็นพยานปรักปรำข้าพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์ขอพระองค์ทรงโปรดเถิดเพื่อเห็นแก่พระนามของพระองค์บรรดาความไม่ซื่อสัตย์ของข้าพระองค์ทั้งหลายก็มากมายข้าพระองค์ทั้งหลายทำบาปต่อพระองค์ ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงเป็นความหวังแห่งอิสราเอลเป็นพระผู้ช่วยของเขาในยามลำบากทำไมพระองค์จึงทรงเป็นเหมือนแขกเมืองในแผ่นดินหรือเหมือนคนเดินทางแวะอาศัยเพียงคืนเดียวทำไมพระองค์จึงทรงเป็นเหมือนชายที่งุนงงเหมือนชายฉกรรจ์แต่ช่วยใครไม่ได้ข้าแต่พระยาเวห์แม้กระนั้นก็ดีพระองค์สถิตท่ามกลางข้าพระองค์ทั้งหลายพวกเขาเรียกพวกข้าพระองค์โดยพระนามของพระองค์ขออย่าละทิ้งข้าพระองค์ทั้งหลาย พระยาเวห์ตรัสเกี่ยวกับชนชาตินี้ว่าด้วยเหตุที่พวกเขารักจะพเนจรไปไม่ยับยั้งเท้าของตนไว้ฉะนั้นพระยาเวห์จึงไม่ทรงโปรดปรานเขาพระองค์จะทรงระลึกถึงความผิดบาปของเขาและลงโทษบาปของเขาพระยาเวห์ตรัสกับเขาว่าอย่าอธิษฐานเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของชนชาตินี้เลยแม้ว่าเขาอดอาหารเราก็ไม่ฟังเสียงร้องของเขาแม้เขาถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวธัญบูชาเราก็จะไม่ยอมรับ เราจะผลาญเขาเสียด้วยดาบด้วยการกันดารอาหารและด้วยโรคระบาดประณามผู้เผยพระวจนะเท็จแล้วข้าพเจ้าพูดว่าข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านายนี่แน่พวกผู้เผยพระวจนะกล่าวแก่เขาว่าพวกเจ้าจะไม่มีดาบหรือการกันดารอาหารแต่เราจะให้สันติภาพนี้แน่นอนแก่เจ้าในสถานที่นี้นะและพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าพวกผู้เผยพระวจนะเหล่านั้นจะเผยพระวจนะเท็จในนามของเราเราไม่ได้ใช้พวกเขาและเราไม่ได้บัญชาเขาหรือพูดกับเขาเขาเผยนิมิตเท็จแก่พวกเจ้าเป็นการทำนายที่ไร้ค่าเป็นการล่อลวงของจิตใจของเขา เองฉะนั้นพระยาเวห์จึงตรัสดังนี้เกี่ยวกับพวกผู้เผยพระวจนะและผู้เผยพระวจนะในนามของเราแม้ว่าเราไม่ได้ใช้พวกเขาและผู้กล่าวว่าดาบและการกันดารอาหารจะไม่มาถึงแผ่นดินนี้พวกผู้เผยพระวจนะเหล่านั้นจะถูกเผาผลาญเสียด้วยดาบและการกันดารอาหาร และประชาชนผู้ซึ่งเขาเผยพระวจนะให้ฟังนั้นจะถูกทิ้งไว้ตามถนนหนทางของกรุงเยรูซาเล็มเป็นเหยื่อของการกันดารอาหารและดาบจะไม่มีใครฝังเขาคือทั้งตัวเขาภรรยาของเขาบุตรชายและบุตรหญิงของเขาเพราะเราจะเทความชั่วร้ายของเขาสนองตอบเขา เจ้าจงกล่าวถ้อยคำนี้แก่เขาว่าขอให้ตาของเรามีน้ำตาไหลทั้งกลางคืนและกลางวันอย่าให้หยุดยั้ง เพราะประชากรของเราต้องเจ็บปวดด้วยบาดแผลฉกรรจ์ด้วยถูกตีอย่างหนักมากถ้าเราออกไปตามท้องทุ่งก็เห็นคนที่ถูกฆ่าด้วยดาบถ้าเราเข้าไปในเมืองก็เห็นคนเจ็บป่วยเนื่องด้วยการกันดารอาหารเพราะว่าทั้งผู้เผยพระวจนะและปุโรหิตต่างก็ไปยังดินแดนที่ตนไม่รู้จักประชาชนทูลขอพระเมตตาพระองค์ทรงปฏิเสธไม่รับยูดาห์อย่างสิ้นเชิงแล้วหรือพระทัยของพระองค์เกลียดซีโยนเสียแล้วหรือทำไมพระองค์ทรงเฆี่ยนตีข้าพระองค์ทั้งหลายจนเกินกว่าที่จะรักษาข้าพระองค์ให้หายได้ข้าพระองค์ทั้งหลายมองหาสวัสดิภาพแต่ไม่พบสิ่งดีใดๆเลยข้าพระองค์มองหาเวลาเยี่ยม เยียวยาแต่ดูสิมีแต่ความสยดสยองแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์ทั้งหลายขอสารภาพความอาธรรมของพวกข้าพระองค์เพราะความผิดบาปของบรรพบุรุษของข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์ทั้งหลายได้ทำบาปต่อพระองค์เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ขออย่าทรงเกลียดพวกข้าพระองค์ขออย่าให้พระที่นั่งรุ่งเรืองของพระองค์ต้องเสื่อมเสียขอทรงระลึกถึงและอย่าทรงหักพันธสัญญาของพระองค์ซึ่งมีไว้กับข้าพระองค์ในบรรดารูปเคารพแห่งประชาชาติมีพระองค์ใดเล่าที่บันดาลให้เกิดฝนได้หรือท้องฟ้าเทฝนลงมาเองได้หรือข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของพวกข้าพระองค์พระองค์คือพระเจ้าที่ทรงทำอย่างนั้นได้ไม่ใช่หรือพวกข้าพระองค์หวังในพระองค์เพราะพระองค์ทรงทำสิ่งเหล่านี้ทั้งสิ้นพันธสัญญาใหม่2ทิโมธีบทที่1จดหมายเหล่านี้จากข้าพเจ้าเปาโลผู้เป็นอัครทูตของพระเยซูคริสต์โดยพระประสงค์ของพระเจ้าตามพระสัญญาแห่งชีวิตซึ่งอยู่ในพระเยซูคริสต์ถึงทิโมธีลูกที่รักของข้าพเจ้าขอพระคุณพระเมตตาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาและพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรามีแก่ท่านให้กำลังใจให้สัตย์ซื่อเมื่อข้าพเจ้าระลึกถึงท่านในคำอธิษฐานอยู่เสมอทั้งวันทั้งคืนข้าพเจ้าก็ขอบคุณ พระคุณพระเจ้าผู้ซึ่งข้าพเจ้ารับใช้อยู่ด้วยจิตสำนึกอันใสสะอาดเช่นเดียวกับบรรพบุรุษของข้าพเจ้าเมื่อหวนนึกถึงน้ำตาของท่านข้าพเจ้าก็อยากจะมาหาท่านเพื่อข้าพเจ้าจะได้เปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดีข้าพเจ้าจึงคิดถึงความเชื่ออันจริงใจของท่านซึ่งตั้งแต่แรกนั้นก็มีอยู่ในโลอิสยายของท่านและอยู่ในยูนิสมารดาของท่านและข้าพเจ้าเชื่อว่าบัดนี้มีอยู่ในท่านเช่นเดียวกันด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงขอเตือนท่านว่าจงทำให้ของประทานของพระเจ้าซึ่งมีอยู่ในตัวท่านผ่านทางการวางมือของข้าพเจ้านั้นรุ่งเรืองขึ้นเพราะ พระเจ้าไม่ได้ทรงให้เรามีใจขาดอายแต่ประทานใจอันเปี่ยมด้วยฤทธิ์อำนาจความรักและการรู้จักบังคับตนเองแก่เราดังนั้นอย่าละเลย ที่จะเป็นพยาน เรื่ององค์พระผู้เป็นเจ้าของเราหรือละอายในตัวข้าพเจ้าผู้ถูกจำจองเพื่อพระองค์แต่จงร่วมทุกข์กับข้าพเจ้าเพื่อข่าวประเสริฐโดยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าผู้ทรงช่วยเราให้รอดและทรงเรียกเรามาสู่ชีวิตอันบริสุทธิ์ไม่ใช่เพราะการกระทำใดๆของเราแต่เพราะพระประสงค์และพระคุณของพระองค์เอง พระคุณนี้ได้ประทานแก่เราในพระเยซูคริสต์ตั้งแต่ก่อนจุดเริ่มต้นของเวลาแต่บัดนี้ทรงให้ประจักษ์แจ้งโดยการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเราผู้ได้ทรงทำลายความตายและทรงนำชีวิตกับความเป็นอมตะมาสู่ความสว่างโดยทางข่าวประเสริฐและทรงแต่งตั้งข้าพเจ้าให้เป็นผู้ ประกาศเป็นอัครทูตและเป็นผู้สอนข่าวประเสริฐนี้นั่นเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าทนทุกข์อย่างที่เป็นอยู่กระนั้นข้าพเจ้าก็ไม่ละอายเพราะข้าพเจ้ารู้จักพระองค์ที่ข้าพเจ้าเชื่อและมั่นใจว่าพระองค์จะทรงสามารถรักษาสิ่งที่ข้าพเจ้ามอบไว้กับพระองค์จนถึงวันนี้ได้จงยึดถือแบบอย่างของคำสอนอันมีหลักที่ท่านได้ยินจากข้าพเจ้าด้วยความเชื่อและความรักในพระเยซูคริสต์และความจริงแห่งข่าวประเสริฐที่ท่านได้รับมอบหมายไว้นั้นจงพิทักษ์รักษาไว้โดยการช่วยเหลือจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้สถิตในเราทั้งหลายท่านก็ทราบว่าทุกคนในแคว้นเอเชียทิ้งข้าพเจ้าไปหมดรวมทั้งเฟจิลัสกับเฮอร์โมเกเนสขอพระเจ้า ทรงสำแดงพระเมตตาแก่ครอบครัวของโอเนซิโฟรัสเพราะเขาได้ทำให้ข้าพเจ้าชื่นใจบ่อยครั้งและไม่ละอายเลยที่ข้าพเจ้าถูกจำจองอยู่ตรงกันข้ามเมื่อเขาอยู่ในกรุงโรมเขาพยายามเที่ยวสืบหาข้าพเจ้าจนพบขอพระเจ้าทรงทำให้เขาได้รับพระเมตตาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าในวันนี้ด้วยเถิด ท่านก็ทราบดีว่าเมื่ออยู่ที่เมืองเอเฟซัสเขาได้ช่วยเหลือข้าพเจ้าในหลายๆด้าน จบการอ่านประจำวันที่ 27 ตุลาคมพระเจ้าอวยพรครับ